สวัสดีค่ะ พบกับเค้ก VR Treasure กับช่อง VR Review อีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วนะคะเค้กได้พูดถึงแบรนด์ Cartier กันไปแล้ว พูดไปทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ Collection Love Collection Trinity แล้วก็ Collection Juste un Coup นั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะไม่ได้ดูนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะแบรนด์ที่เค้กจะมาพูดถึงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ luxury เหมือนกัน นั่นก็คือแบรนด์ Bvlgari นั่นเองค่ะ Bvlgari นะคะเป็นแบรนด์ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีค่ะ และคอลเลกชันที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือคอลเลกชัน B01 นั่นเองนะคะ และเจ้าคอลเลกชันนี้เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นในปี 1999 นะคะ นับว่าเป็นคอลเลกชันที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ของแบรนด์ Bvlgari เลยทีเดียวค่ะ การออกแบบของเจ้าคอลเลกชันนี้นะคะ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโคลอสเซียมที่กรุงโรมจากประเทศอิตาลีนั่นเองค่ะ สังเกตจากตัวแหวนนะคะ เห็นไหม เขาก็จะมีลักษณะเป็นชั้นชั้นชั้นอยู่ ถ้าเปรียบเทียบกันกับโคลอสเซียมเนี่ย ก็มีลักษณะคล้ายๆคลึงๆกันอยู่นะคะ ซึ่งการดีไซน์ของเขาเนี่ย เขาได้เอาทั้งหมด 2 เทคนิคมารวมกันค่ะ นั่นก็คือเทคนิคโลโก้คู่ Bvlgari Bvlgari กับเทคนิค Tubogas ค่ะ ดูตรงด้านบนของแหวนนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีลักษณะ Bvlgari Bvlgari นะคะ ทั้งบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้เลย และตรงกลางนะคะ เห็นไหมคะ มันเด้งดึงดึงดึงได้เนี่ย ไอ้ที่มันเด้งดึงดึงดึงเนี่ย เขาเรียกว่าเทคนิค Tubogas ค่ะ เทคนิค Tubogas คืออะไร เทคนิค Tubogas นะคะ ก็คือการนำทองคำ 18K เนี่ยค่ะ มาพันขดกันเป็นเกลียว เป็นสปริง ซึ่งทำให้ตรงกลางของแหวนสามารถเด้งดึงแบบนี้ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยนับว่าเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของแบรนด์เลยทีเดียวนะคะ เป็นเทคนิคที่ทำค่อนข้างยาก แล้วก็เป็นลักษณะเด่นของแบรนด์ Bvlgari เลยทีเดียวค่ะ เหมือนเดิมนะคะ นอกจากแหวนแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะมีพวกต่างหูสร้อยคอรวมถึงกำไลข้อมือด้วยนะคะ เรามาดูที่ตัวของแหวนกันก่อนนะคะ ตัวของแหวนเนี่ยเขามีทั้งหมดหลายขนาดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น 1 band 3 band 4 band แล้วก็ 5 band นะคะ และก็มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน นั่นก็คือ Pink Gold Yellow Gold แล้วก็ White Gold ค่ะ และอีกหนึ่งวัสดุพิเศษนะคะ ก็คือวัสดุที่ทำจากเซรามิกด้วยค่ะ เรามาดูกันที่ 1 band กันก่อนนะคะ 1 band นะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ จะมีลักษณะที่เรียบง่ายนะคะ สามารถใส่ติดมือได้ง่าย ใส่เป็น everyday look หรืออะไรก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ และไอ้เจ้า1 band เนี่ยก็ยังถูกคิดให้เป็น wedding band ด้วยนะคะ ซึ่งหนุ่มสาวสมัยนี้เนี่ยก็นิยมนำเจ้า Bvlgari One Band เนี่ยทำเป็นแหวน wedding ด้วยนะ สำหรับหนุ่มคนไหนนะคะ มองหาแหวน Bvlgari ที่เป็นแหวนแต่งงานอยู่เนี่ย มอบให้สาวๆเนี่ย เค้กแนะนำเลยเป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็น Bvlgari Pave Diamond นะคะ ก็จะมีความเป็นเพชรเป็นแหวนแต่งงานมากขึ้น แบบนี้เลย หรือถ้าใครมองว่าเอ๊ะไอ้เจ้าเพชร diamond เนี่ยมันดูเยอะเกินไปเพชรมันวิบวับเกินไป ก็จะมีรุ่นนี้ด้วยค่ะ เป็น Bvlgari Solitaire นะคะ เป็นเพชรตรงกลาง 1 เม็ดแบบนี้เลย เจ้าวงนี้เนี่ยก็เหมาะมากเลยนะคะ ที่จะถูกทำเป็นแหวนแต่งงานแหวนมั่นหรือว่าแหวนคู่กันนะคะ รับรองสาวๆคนไหนได้ไปเนี่ย say yes ทุกคนค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Bvlgari ที่เป็นวัสดุจากเซรามิกค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเซรามิกสีขาว แล้วก็เซรามิกสีดำค่ะ แบบนี้เลย ข้อแตกต่างของเจ้า Bvlgari เซรามิกเนี่ย ก็คือตรงกลางเนี่ยเขาจะไม่ได้สามารถเด้งดึงได้เหมือนรุ่นปกตินะคะ เพราะว่าตรงกลางก็ทำจากเซรามิกใช่ไหม แต่ด้านบนนะคะก็ยังคงลักษณะเดิมก็คือสลัก Bvlgari Bvlgari เหมือนเดิม ด้านบนก็จะทำจากทองคำ 18K เหมือนกัน มีให้เลือก 2 สีค่ะ สีดำแล้วก็สีขาว เรามาต่อกันที่ 3 แบรนด์ค่ะ 3 แบรนด์ก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้ เด้งดึงเด้งดึงได้เหมือนเดิมนะคะ เจ้า 3 แบรนด์เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็นคอลเลคชันที่ค่อนข้างนิยมสำหรับในกลุ่มผู้ชายนะคะ เพราะว่าก็จะมีความเป็นแบบมีความเท่ๆ ลุกลุยๆขึ้นมาหน่อยนะคะ มีแหวนมีลักษณะเด่นเด่นชัดมากขึ้น 3 แบรนด์ก็จะเป็นที่นิยมสำหรับผู้ชายมากเลยค่ะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น 4 band ค่ะ เปรียบเทียบระหว่าง 4 band กับ 3 band นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะสูงต่างจากกันขึ้นมา 1 ชั้นแบบนี้นะ จริงๆก็ของจริงก็สูงต่างจากกันไม่มากเท่าไหร่ค่ะ นี่เลย หรือใครนะคะอยากจะให้มันเด่นชัดมากขึ้น เวลาใส่แหวนเนี่ยเห็นชัดมากขึ้นว่าเราใส่แหวนอะไร ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ เป็น 5 band แบบนี้ ลักษณะ 5 band นะคะ เปรียบเทียบกับ 4 band ปึ๊บ สูงต่างจากกันอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่ง 5 band เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่สูงที่สุดของคอลเลกชันนี้แล้วนะคะ หรือหากใครนะคะที่เบื่อสีพื้นๆแล้วเบื่อสี Yellow Gold Pink Gold White Gold แล้วเขาก็ทำออกมาอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น 2 กษัตริย์ค่ะ ก็มีสี White Gold กับ Pink Gold สลับกันแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบความหรูหรามากขึ้น อยากจะดูเด่นมากขึ้น ดูสะดุดตามากขึ้นนะคะ เค้กแนะนำเลยเป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็น 3 band แบบเพชร diamond ค่ะ ก็จะมีเพชรพันตรงเกลียวแบบนี้เลยนะคะ ดูเด่นมากๆเลยค่ะ เวลาใส่ออกงานสังคมหรือว่าใส่ออกไปไหนเนี่ย รับรองได้เลยว่ามีแต่คนทักแน่นอนค่ะ เห็นได้ชัดว่า Collection Bvlgari B.zero1 เนี่ย ได้ถูกออกแบบมาตามความหลากหลายของไลฟ์สไตล์คนใส่เลยนะคะ ใครชอบเรียบๆ ก็จะไปที่ one band เป็นแหวนแต่งงานก็จะเลือกเป็น 1 band ไปนะคะ ถ้าใครชอบมีความลุยขึ้นมาหน่อย มีความเท่ มีความชัดขึ้นมาหน่อย ก็จะเลือกเป็น 3 band 4 band 5 band แล้วแต่ไลฟ์สไตล์คนชอบเลยค่ะ B.zero1 นะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกคิดค้นขึ้นในปี 1999 นะคะ รวมๆแล้วก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ เห็นได้ชัดว่าคอลเลคชันนี้เนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมแล้วก็ไม่มีตกเลยนะคะ ใครก็ตามนะคะที่มองหาเจ้าแหวน Bvlgari อยู่ อยากจะลองใส่ดูว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร ฉันเหมาะกับแบบไหน 1 band 3 band 4 band 5 band หรือว่าเป็นแบบเซรามิกดี สามารถเข้ามาลองชมกันได้เลยนะคะที่ VR Treasure Shop ค่ะ หน้าร้านนะคะเราอยู่ที่สีลมซอย 19 ตึก Jewelry Trade Center นั่นเองค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะดูรายละเอียดสินค้าว่าVR Treasure มีสินค้าอะไรบ้าง สามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะที่ www.vrtreasureshop.com ค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ สามารถติดตาม Instagram ของร้านเราได้ด้วยนะคะที่ VR Treasure Shop เช่นเดียวกันนะคะ ครั้งหน้านะคะ เค้กจะเอารุ่นไหนมาบอกกัน รุ่นไหนมารีวิว หรือมีแบรนด์ High End อะไรที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เค้กจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ